กลับเข้าสู่ The Angel นางฟ้าติดปีกซีซั่นสองครับ ที่ผมยืนอยู่นี่คือรถ shuttle bus เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าที่จะเดินทางมาที่เมกาบางนานะครับ พูดถึงคุณสมบัติของการเป็นแอร์โฮสเตสที่ดี จะต้องมีไหวพริบที่ดีครับ แล้วก็มีการตัดสินใจที่เด็ดขาด เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่า นางฟ้าของผมเนี่ยนะฮะเขาจะใช้ไหวพริบและการตัดสินใจเนี่ยทำให้พวกเธอผ่านเข้ารอบได้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ กวางตุ้งจุฑาภรณ์บึงมุมนะคะ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ ตอนนี้หนูเรียนจบจากคณะศึกษาศาสตร์นะคะ เอกภาษาอังกฤษ จริงๆ แล้วอาชีพแอร์โฮสเตสกับตัวหนูเองเนี่ย หนูรู้สึกว่ามันมันไกลไกลมากเลยนะคะ เพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบมีรูปร่างที่แบบอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถามว่าทำไมถึงอยากเป็นแอร์โฮสเตส ก็เพราะว่าหนูอะอยากทำในสิ่งที่หนูรัก
เชิญนางฟ้าท่านต่อไปค่ะ
Hello, my name's Jutaporn Mungmum and you can call me Guang. I'm twenty-four years old and now I have done my graduation from English education from Rajabhat Chandrakasem University. Attention please, attention please วันนี้ดีใจที่ได้พบคุณ
Musical ชอบนะ Attention please, attention please.
เธอทำอะไร
ลีลาเยอะมาก
สวัสดีค่ะ
เธอทำอะไรบนสายพานนั้น
ก็ร้องเพลงร้องเพลงค่ะ <laughs> ต้นหอม
ตายแล้วมาเป็นนักแสดงไหมลูก
เอ่อเรียนอะไรยังไงมาฮะ
หนูจบการศึกษาจากคณะศึกษาศาสตร์อะค่ะ เอกภาษาอังกฤษค่ะ ก็เคยเป็นครูฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดเขมาภิรตาราม
แล้วเวลาสอนเด็กมีลีลาด้วยไหมคะ A N T N หมด B A T แบทข้างค่ะ คุณมีลีลาอะไรที่พิเศษกว่าครูทั่วไปไหมคะ
คือปกติเราจะแบบ Good morning teacher I'm fine thank you and you อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วครูทำยังไง
เหมือนทานอ่อน
Better be going get the get home take it easy and bye แล้วก็ไป
เย้
เพื่อนว่าไงกับเราเนี่ย
เพื่อนๆก็
ยุไม่ให้เป็นแอร์
ส่วนมากถ้าเกิดแบบเขาถามว่าเรียนจบไปจะไปทำอะไรอะไรเงี้ยไม่บอกจะไปเป็นแอร์
เออ สวยอีก สวยอีก
<laughs> แล้วเพื่อนก็จะ
กวางตุ้ง คุณคิดว่าน้ำหนักคุณมีผลกับการเป็น แอร์โฮสเตสไหมคะ
หนูคิดว่ามีผลนะคะ
ตอนนี้หนักอยู่เท่าไหร่คะ
ตอนนี้หนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัมค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้หนูหนัก แปดสิบสี่ กิโลกรัมค่ะ
อืม
ใช้เวลาแค่ไหนคะ กว่าจะลดลงมา
เจ็ดเดือนค่ะ
อืม แต่กวางตุ้งทราบใช่ไหมคะว่าเวลาเขาคัดแอร์เนี่ย เขาจะไม่ดูว่า
เดี๋ยวจะมีรูปมาให้ดูครับมาแล้วครับ
อะไร เอากับ
โอ้โห
คนขวานี่คือใคร
คนขวาคือเขาเหรอ
คนขวาคือใครครับ
คือหนูเองค่ะ
กวางตุ้งเหมือนกัน
แล้วอันนั้นคือลดลงไปเยอะขนาดนั้น
แล้วเนี่ยแล้วเนี่ยแล้วคนเนี้ย
อ๋อขอบคุณ
พิเศษ
โอเค
มากค่ะ
หน่อยค่ะ
ค่ะขอบคุณ
กัปตัน
เจ็ดเดือน
กัปตันนะ
ค่ะ
เพื่อการนี้ป่ะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ แม่กับพ่อหนูอะค่ะเขาอยากให้หนูแบบเป็นครู เพราะว่าพ่อกับแม่หนูเขาก็เป็นครูอะค่ะ แล้วพอหนูได้มาฝึกสอน หนูก็รู้สึกว่าเอ่ออาชีพครูอะค่ะมันไม่ใช่สำหรับหนู การที่เราไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักอะค่ะ บางทีมัน มันฝืน
ที่บ้านบังคับไหมคะ
บังคับค่ะ
โอเค
หลังจากที่ผมได้คุยกับนางฟ้าคนนี้ คุณแม่ของเธอไม่สนับสนุนให้เป็นแอร์โฮสเตสครับ ผมจึงถือโอกาสนี้พาคุณแม่ของเธอขึ้นมาอธิบายบนเวที นี่คุณแม่มาด้วยนะครับ
นี่ค่ะ คุณแม่ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณแม่ด้วยครับ คุณแม่
คุณแม่สวัสดี
คุณแม่สวัสดี
คุณ
ค่
ค่
แม่สวัสดีครั
ะ
ะ
บ
ครูอยากให้หนู บอกคุณแม่อีกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขอบคุณ หรือขอโอกาสอะไรก็ตามแล้ววันนี้คุณแม่ให้โอกาสแล้ว
ก็แม่ขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้โอกาสหนูแล้วก็สอนหนูให้เป็นคนเข้มแข็ง ก็ที่ผ่านมาหนูก็เฮ็ดให้แม่สำบายใจแล้ว ต่อไป ก็ขอให้หนูได้เฮ็ดตามความฝันหนูเนาะ <chuckles>
จ้ะ ไม่เป็นไรค่ะลูกตามที่หนูต้องการเลยค่ะ <laughs> ถ้าหนูได้มีโอกาสงานอย่างนี้มันเป็นงานบริการค่ะ อยากให้หนูตั้งใจทำค่ะอย่างเต็มที่ค่ะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณแม่นะคะขอบคุณค่ะ
ได้บินแล้วนะ อย่างน้อยบิน flight แรกของเราคือบินออกจากบ้านแล้วก็มาเป็นตัวของเรานะคะ
ค่ะ
กล้าหาญมากอ่ะ ทีนี้มาหมวด entertain กันบ้างดีกว่า อ่ะเอางี้ก่อน หนูทราบไหมคะว่าตอนนี้ flight ของนกแอร์เนี่ยบินไปนอกประเทศเนี่ยที่ไหนบ้าง
ของนกแอร์ก็จะมีที่ลาวค่ะ เมียนมาแล้วก็จีน
อ่าแล้วกำลังจะเปิด flight ใหม่เป็นที่เวียดนามด้วยนะคะ คราวนี้ค่ะเริ่มเดินทางไกลขึ้นแล้ว ครูอยากถามหนูว่า เราจะมีวิธีทำอะไรให้เขารู้สึกสนุกตลอดการเดินทางนั้น ไม่ให้เขาเบื่อ สมมุติว่าแจกขนมไปด้วยร้องเพลงไปด้วยเหมือนแบบเดออเดียนึกออกไหมคะแต่ระหว่างทางเนี่ยเป็นขนมแทน แล้วลองด้นสดให้ครูหน่อย
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าอ่ะ
อ่ะเดินสมมติเดินแจกขนม
ไป เดินมาเลยเดินมาเออ
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้เฮ้เฮ้ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ฉันชอบเฮ้เฮ้
ค่ะ
อ่า
โอเค
ฉันรู้นะว่าจังหวะเนี้ย เป็นจังหวะเกรงใจของจริงของนางฉันว่าเหวี่ยงฉันว่าเหวี่ยงหนักกว่านี้
เราจะเริ่มผลการตัดสินคุณนะคะกวางตุ้งหอมขออนุญาตเริ่มที่พี่แท่งค่ะ
เอาแล้วแม่ลุ้นแล้วแม่
ผ่านครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ครูง้อเชิญค่ะ
ผ่านค่ะ
พี่ให้ผ่านเหมือนกันค่ะ
เอาผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
อยากจะบอกนะคะถึงเด็กๆลูกศิษย์ทุกคนหรือแม้แต่คนที่มีรูปร่างเหมือนหนูนะคะก็อยากจะบอกว่าถ้าเกิดทุกคนมีความฝันอย่าทิ้งมันค่ะแล้วก็ทำมันให้สำเร็จนะคะสู้ๆค่ะ
นางกัก
มันยังมีความติดสวยนิดหนึ่งแต่อาจจะหรือไม่ก็ตื่นเต้นอะไรสักอย่าง
ลักษณะของการเหมือนแบบถูกเทรนในหัวมาว่าสุภาพคือแบบนี้ สิ่งที่เราเลือกเขาเพราะเรารู้สึกว่าเราเชื่อว่าคนนี้มีอะไรบางอย่างที่พิเศษ อยู่ในตัวคนนี้เออเขาก็เลยแบบเอาวะ
ต้องขุดมันมาให้เจอ
ถามเรื่องไปเล่นโยคะแล้วมันสูงขึ้นนะฮะ
คือทรายตกส่วนสูงครึ่งเซนใช่ไหมคะโยคะเนี่ยช่วยทำให้เรายืดตัวได้มากขึ้นคือลองวัดแล้วผ่านค่ะ
อ่า
ค่ะท่าต่อไปนะคะจะเป็นท่าที่ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายค่ะ
เออดีเลยเนี่ยโอ้
มนุษย์ป้ามีปัญหา
แม่เจ้าแค่เอาแขนอ้อมฉันก็ทำไม่ได้แล้วต้องยกขาอีก